เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน
ก็ถือว่าเป็นงานกีฬาครับงานที่รวมใจกันระหว่างท้องถิ่นเทศบาลเมืองหัวหิน และก็สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำนะครับรวมถึง ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดวันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ยชื่องาน HUA HIN Sunset Run เนี่ยก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะการเที่ยวเชิงกีฬานะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก คนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมเนี่ยนอกจากอยู่ในตัวอำเภอทั้งคนไทยและ ต่างประเทศนะครับจังหวัดประจวบแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยก็มาสัก หนึ่งพัน คน ดังนั้นการแข่งขันก็จะมีแบบ fun fun run นะฮะ ห้าจุดเก้า กับ เก้าจุดเก้า นั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีผู้ร่วมงานเยอะนะครับก็มีเสียงตอบรับโดยเฉพาะต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่หัวหินเนี่ยก็คุยกันนะครับว่าอยากจะให้จัดกิจกรรมอย่างนี้ให้ให้ต่อเนื่องการส่งเสริมการออกกำลังกายของของประชาชนในพื้นที่ครับ
เมื่อสักครู่นี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาถามเหมือนกันว่าจะมีการจัดงานแบบนี้ทุกๆปีหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็โอกาสที่เขาจะมาเข้าร่วมได้อะไรอย่างนี้มีได้ไหม
ครับ ครับเท่าที่ฟังทางเทศบาลแล้วก็สมาคมเนี่ยเสียงตอบรับจากลูกค้าเรานะครับว่า เหมือนกับปีนี้จะปักหมุดเป็นปีแรกแล้วต่อเนื่องน่าจะให้เป็นปฏิทินทำทำต่อเนื่องครับหัวหินนะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยถือว่าบ้านพี่เมืองน้องกัน ทำการส่งเสริมตลาดมาร่วมสิบเก้าปียี่สิบปีด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งสองสองจังหวัดนะมีสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะเรื่องที่น่าสนใจหาดทรายชายทะเลนะครับเรื่องของอาหาร เรื่องของวิถีชีวิตของชุมชนนะและกิจกรรมในเชิงกีฬาที่เป็นเป็น extreme มีเยอะแยะหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเน้นเรื่องอาหารพื้นถิ่นเน้นเรื่องของ ที่พักที่เป็น ตามสไตล์นะครับสามดาวสี่ดาวห้าดาวเนี่ยมีพร้อมรองรับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวครับ หัวหินชะอำเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมือง weekend destination อยู่แล้วถ้าท่านมีเวลาเชิญครับมาเที่ยวชมแหล่งเที่ยวที่เชื่อมโยงกันทั้งสองจังหวัดครับผมนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสนใจมาเดินทางใน พื้นที่นะครับก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม call center ของททหนึ่งหกเจ็ดสองนะครับแล้วรวมถึงเบอร์ของสำนักงานททประจวบ รหัสศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้าครับ